ดูก่อนคฤหบดีบุตร มารดาบิดา ผู้เป็นทิศเบื้องหน้า อันบุตรพึงบำรุงด้วยสถานห้า คือ ด้วยตั้งใจไว้ว่า ท่านเลี้ยงเรามา เราจักเลี้ยงท่านตอบ หนึ่ง จักรับทำกิจของท่าน หนึ่ง จักดำรงวงศกุล หนึ่ง จักปฏิบัติตน ให้เป็นผู้สมควรรับทรัพย์มรดก หนึ่ง ก็หรือ เมื่อท่านละไปแล้ว ทำกาลกิริยาแล้ว จักตามเพิ่มให้ซึ่งทักษิณา หนึ่ง ดูก่อนคฤหบดีบุตร มารดาบิดา ผู้เป็นทิศเบื้องหน้า อันบุตรบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยสถานห้าคือ ห้ามจากความชั่ว หนึ่ง ให้ตั้งอยู่ในความดี หนึ่ง ให้ศึกษาศิลปวิทยา หนึ่ง หาภรรยาที่สมควรให้ หนึ่ง มอบทรัพย์ให้ในสมัย หนึ่ง ดูก่อนคฤหบดีบุตร มารดาบิดาผู้เป็นทิศเบื้องหน้า อันบุตรบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยสถานห้าเหล่านี้ ทิศเบื้องหน้านั้นชื่อว่า อันบุตรปกปิดให้เกษมสำราญให้ไม่มีภัย ด้วยประการฉะนี้